เราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ Facebook เท่านั้นนะคะในการเพิ่มผู้ติดตามเนาะวิธีนี้นะคะทำง่ายปลอดภัยและไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ แถมยังถูกกฎ Facebook 100%ก็คือทำไปแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ เนื่องจากร้านนี้นะคะ เขาใช้ระบบแบบพรีเมียมค่ะ เราจึงได้ยอดไวนะคะ ไม่รอยอดนานนั่นเอง Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามใน Facebook แบบส่วนตัวกันค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราอย่าไปรอช้า ไปดูพร้อมกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเนาะ พิมพ์ @ปั๊ม IG ไทยนะคะ ในวงเล็บมี @ ด้วยค่ะเพื่อนๆ ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ก็พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือก 2 แบบ แบบแรกนะคะ จะเป็นคนไทย แบบที่ 2 ก็เป็นคนต่างชาติค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกเป็นบริการของคนต่างชาติค่ะเพื่อนๆ แอดมินจะส่งราคาให้เรานะคะ อันนี้เป็นโปรผู้ติดตามเฟซส่วนตัว ราคาของคนต่างชาติค่ะ เริ่มต้นที่ 100 ติดตามเพียง 80 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ไปจนถึง 50,000 คนกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกที่ 100 คนก่อนเนาะ เมื่อเราเลือกโปรโมชั่นได้แล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้เรานะ ซึ่งเป็นรูปภาพไว้สำหรับสแกนจ่ายนั่นเอง เป็นรูปภาพ QR code ค่ะเพื่อนๆ โอนเงินแล้วนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปนะ ขั้นตอนต่อไปจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ Facebook ให้แอดมินเนาะ เริ่มจากเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมานะคะ ไปที่หน้าแรกของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะมองจุด 3 จุดด้านขวามือ สังเกตด้านล่างนะคะ ให้มองคำว่า copy link ค่ะเพื่อนๆ กดไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะก็คัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นำมาส่งให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะสรุปยอดเก่าให้เราดูนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ 3,492 follow นะคะ แอดมินสรุปยอดเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ เราก็ไปรอยอดขึ้นได้เลย ยอดเริ่มนะคะ 3,492 คนกดติดตาม ช่วงเวลานี้นะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยเนาะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมากดติดตามเราแล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะว่าใครบ้างที่มาติดตามเราเนาะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ายอด Follow นะคะ ขยับขึ้นแล้วเนาะ เป็นที่ 3,601 คน ซึ่งตอนนี้ก็ครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่ 100 นะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตา รอไม่นานยอดขึ้นทันทีเลยค่ะ พอยอดฟอลขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะมาส่งงานแบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเตือนกับเราด้วยนะ ว่างานน่ะขึ้นครบแล้ว บริการนี้เป็นบริการที่ใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมนะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow Facebook นะคะแบบส่วนตัว จากในคลิปนะคะก็จะเห็นเลยค่ะว่าจำนวนคนกดติดตาม Facebook ของเรามีเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็จากในคลิปเนี่ย1นาทีนะคะยอด Follow เพิ่มขึ้นแล้วค่ะหากคนไหนสนใจแล้วก็กำลังมองหาร้านที่ดีเชื่อถือได้แบบนี้นะคะทำแล้วไม่โดนโกงเนี่ย เขาชื่อว่าร้าน Follow for Shop นะคะเพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยรายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะ ร้านนี้นะคะก็คือเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ก็คือมีแอดมินนะคะคอย support คอยให้บริการเราตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆในวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ